สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดูเกี่ยวกับตัวสะกดในภาษาเกาหลีนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าตัวสะกดในภาษาเกาหลีนั้นมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะต้องมารู้ก่อนนะครับว่าตัวสะกดในภาษาเกาหลีนะครับ เราจะเขียนไว้ด้านล่างของคำนะครับ จากภาพที่เราเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวสะกดนะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มาดูตัวสะกดกลุ่มแรกนะครับ ก็คือกลุ่มที่ออกเสียงเป็นกอไก่นะครับ กลุ่มที่ออกเสียงเป็นกอไก่ ซึ่งก็จะใช้ตัวสะกด ได้หลายตัวนะครับ เช่นตัวคิยอก คิด ซังคิยอก หรือว่าตัวสะกดซ้อนรีลคิยอกนะครับ อย่างเช่นคำว่าแทกุกนะครับ หรือว่าประเทศไทยใช่ไหมครับ แทกุกนะครับ ในคำแรกนะครับ ต่อไปครับคำว่ายักกุก ยักกุกนะครับ ก็คือร้านขายยานะครับ เห็นไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เรามีตัวสะกดครับ เสียงของมันจะสั้นลงด้วยนะครับ อย่างเช่นแท กุกใช่ไหมครับ ที่เป็นประเทศไทย เราจะไม่อ่านว่าแทกูอย่างนี้นะครับ แต่จะอ่านว่าแทกุกนะครับ ยักกุกก็เหมือนกันนะครับ เสียงคำว่ากุกจะสั้นลงนะครับ ด้านล่างครับฮักโย ฮักโยก็คือโรงเรียนนะครับ และสุดท้ายครับเช็ค เช็ค หนังสือนะครับ กลุ่มที่2นะครับ ก็คือกลุ่มที่ออกเสียงของบอใบไม้นะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ตัวพิวนะครับ หรือว่าตัว พิวชิโอตนะครับ เป็นตัวสะกดนะครับ เช่นคำว่าชิกับ ชิกับ อย่าลืมนะครับว่าเสียงตัวสะกดจะต้องสั้นลงด้วยนะครับ ชิกับ กระเป๋าเงินนะครับ ชับจี ชับจี นิตยสารนะครับ อาหก อาหก นะครับ ก็คือ8นะครับ สุดท้ายครับ ชิบ ชิบ แปลว่าบ้านนะครับ มาดูเสียงตัวสะกดกลุ่มที่3นะครับ ก็คือเสียงของตัวสะกดเสียงดอเด็กนะครับ หรือว่าถ้าในภาษาไทยก็จะเป็นเสียงของแม่กดนะครับ ซึ่งประกอบด้วยตัวสะกดหลายตัวมากเลยนะครับ ให้เราลองดูนะครับ เช่นคำว่าพอตตานะครับ พอตตาก็แปลว่าถอดนะครับ พอสอดนะครับ พอสอด พอสอดก็คือเห็ดนะครับ ด้านล่างครับคอตตานะครับ คอตตานะครับ คอตตาก็แปลว่าเดินนะครับ และสุดท้ายครับ ช็อตการัก ช็อตการักนะครับ ช็อตการักก็คือตะเกียบนะครับ อันนี้เป็นตัวที่3นะครับ ต่อไปนะครับก็มาถึงตัวที่4แล้วนะครับ ตัวที่4นะครับก็จะเป็นเสียงตัวสะกดของเสียงงองูนะครับ หรือว่าแม่กงในภาษาไทยของเราใช่ไหมครับ ปกติแล้วตัวอีอึงครับ ถ้าเป็นพยัญชนะมันจะไม่มีเสียงใช่ไหมครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นตัวสะกดครับ มันจะมีเสียงเป็นเสียงงองู เช่นคำว่าฮักแซง ฮักแซงนะครับก็คือนักเรียนนะครับ คุมอง คุมอง รูนะครับซารัง ซารังความรักนะครับสุดท้ายครับปัง ปัง ปังก็น่าจะพอเดาได้นะครับปังก็คือขนมปังนะครับอันนี้เป็นตัวที่4นะครับเสียงงองู ต่อไปนะครับตัวที่5ของเรานะครับก็คือเสียงของแม่กลมหรือว่ามอม้าสะกดนะครับเสียงนี้นะครับก็มีในภาษาไทยของเราเหมือนกันนะครับเช่นคำว่า คำแรกนะครับ 냄새 นะครับ 냄새 นะครับก็คือแปลว่ากลิ่นนะครับกลิ่นเหม็นหรือว่ากลิ่นนะครับต่อไปครับซอจอม ซอจอมนะครับซอจอมก็คือห้องสมุดนะครับห้องสมุด มาดูด้านล่างครับคำว่าคัมกี คัมกีคัมกีแปลว่าหวัดนะครับเป็นชื่อโรคใช่ไหมโรคหวัดนะครับที่เราเป็นกันบ่อยๆในช่วงหน้าฝนนะครับสุดท้ายครับพัม พัมนะครับพัมคำนี้ก็แปลว่ากลางคืนนะครับยังไงก็ตัวนี้นะครับก็จะใช้เสียงมอม้าหรือว่าตัวมิมนะครับเป็นตัวสะกดนะครับ ต่อไปนะครับเสียงตัวที่6นะครับหรือว่าเสียงนินสะกดนอหนูสะกดเสียงแม่ก้นอะไรก็ตามนะครับเสียงนี้นะครับก็จะมีในภาษาไทยเหมือนกันซึ่งก็อาจจะไม่ยากสำหรับคนไทยนะครับอย่างเช่นคำแรกนะครับคำว่าชินมุน ชินมุนนะครับชินมุนก็คือหนังสือพิมพ์นะครับหรือว่าในคำที่2ครับฮันกุก ฮันกุกนะครับฮันกุกก็คือประเทศเกาหลีนะครับสุดท้ายครับด้านล่างครับคำนี้อ่านว่าซอนแซงนิม ซอนแซงนิมเห็นไหมครับคำว่าซอนนะครับก็จะเป็นเสียงของนอหนูนะครับเสียงนี้ในภาษาไทยเรามีอยู่แล้วนะครับไม่ยากเกินไปสำหรับพวกเราแน่นอนนะครับ มาดูตัวสุดท้ายนะครับเสียงที่7ในภาษาเกาหลีนะครับก็คือเสียงของ real นะครับ real นะครับเห็นในตัว เอกสารนะครับในตัวนี้ของเราเราจะบอกว่าเสียงลอลิงแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเสียงลอลิงครับในภาษาไทยเราก็ยังใช้เสียงของนอหนูเป็นตัวสะกดใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าในภาษาเกาหลีครับจะเทียบให้ใกล้เคียงกันที่สุดก็คือเป็นเสียงตัว L นะครับตัว L นะครับถ้าเราออกเสียง L เราก็จะรู้ใช่ไหมครับว่าลิ้นของเราจะแตะอยู่ที่ฟันนะครับอย่างเช่นคำแรกนะครับคำว่าชินบัล ชินบัลนะครับมันจะไม่ออกเสียงว่าชินบันนะครับแต่จะออกเสียงเป็นชินบัล ชินบัลนะครับชินบัลก็คือรองเท้านะครับมาดูตัวที่2ครับตัวข้างๆกันเลยนะครับก็คือคำว่าวอลกึบ วอลกึบเห็นไหมครับ ลิ้นของเราจะแตะอยู่ที่คำแตะอยู่ที่ฟันนะครับ ตรงคำว่าวอล วอลนะครับวอลกึบนะครับ ก็คือเงินเดือนนะครับสุดด้านล่างครับคำแรกนะครับคำว่ามอลทานะครับมอลทานะครับแปลว่าไกลนะครับ สุดท้ายครับคำนี้เราจะต้องรู้กันไว้นะครับ เพื่อเวลาที่เราคอแห้งครับ ก็จะได้พูดคำนี้ได้ถูกนะครับ ก็คือคำว่ามุล มุลนะครับ มุลก็คือน้ำนะครับ จากที่เราได้เรียนรู้เมื่อกี้ครับ ตัวสะกดในภาษาเกาหลีนะครับ ก็จะประกอบด้วยกันทั้งหมด 7 เสียงนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับภาษาไทยนะครับ ที่ภาษาไทยเรามีทั้งหมด 9 เสียงใช่ไหมครับ เรามาลองอ่านด้วยกันนะครับคำเหล่านี้นะครับว่าแต่ละคำครับจะอ่านว่ายังไงนะครับ มาดูคำแรกครับ อ่านว่าแพ็คควาจอม แพ็คควาจอมนะครับ ก็คือห้างสรรพสินค้านะครับ หรือเรามาลองดูคำนี้ครับตำรวจ ตำรวจในภาษาเกาหลีเราเรียกว่าอะไรกันนะ ใช่ครับ เก่งมากครับคยองชัลกวนคยองชัลกวนนะครับ ก็คือตำรวจ หรือจะเรียกว่าคยองชัลเฉยๆก็ได้นะครับ ตัดคำว่ากวนทิ้งนะครับ ก็แปลว่าตำรวจเหมือนกันนะครับ เป็นอาชีพที่หลายๆ คนอยากจะทำนะครับคยองชัลกวนนะครับ มาดูคำสุดท้ายครับที่เราจะมาลองหัดอ่านด้วยกันนะครับ สถานที่นี้คงไม่ค่อยมีใครอยากไปเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เพราะว่าสถานที่นี้คือโรงพยาบาลนะครับ หรือว่าในภาษาเกาหลีเราเรียกว่า พยองวอน พยองวอนนะครับพยองวอนก็คือโรงพยาบาลนะครับ เห็นไหมครับ การออกเสียงภาษาเกาหลีนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ กับเสียงตัวสะกดทั้ง 7 เสียงนะครับ ยังไงก็อยากให้พวกเราลองไปฝึกไปทบทวนกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ